ถนนสายพหลโยธินหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา ถือว่าเป็นถนนที่ผู้ใช้รถใช้ถนนขับขี่สัญจรตลอด 24 ชั่วโมง และในระหว่างริมทางจะมีร้านค้าของผู้ประกอบการทั้งหลาย ได้มาจับจองพื้นที่เพื่อขายของให้กับนิสิตเป็นจำนวนมาก ทำให้การจราจรบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา เกิดความจลาจลมากในทุกๆวัน หน่วยงานที่รับผิดชอบจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหาทางด้านการจัดระเบียบร้านค้าบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาอย่างไร เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทาง
ต้องมีตำรวจใช่ไหมครับแขวงการทางใช่ไหม
ใช่
พ่อค้าแม่ค้าอยู่ที่ตรงร้านอะที่แผงลอยไปตั้งอยู่นะ
ครับผม ใช่ครับ
เขาต้องมามีส่วนร่วมด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็ต้องมีเทศบาล ใช่ไหมจะต้องหารือกันว่าเราจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นอย่างไร มหาลัยหน้ามอที่จราจรมีปัญหาอุบัติเหตุมากก็เพราะร้านค้าแผงลอย
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับ
เป็นส่วนหนึ่งนะ อันที่สองนักศึกษาที่เป็นอุบัติเหตุเนี่ยนักศึกษาชอบ มอเตอร์ไซค์ย้อนสอน
ย้อนสอนครับผม
และนักศึกษาก็เอารถมอเตอร์ไซค์จอดกินถนน
ใช่
ทางหลวงด้วย เพราะฉะนั้นครั้งนี้ปัญหาหน้ามหาลัยเรื่องร้านค้าแผงลอยเนี่ย จะแก้ด้วยวิธีการ แบบมีส่วนร่วม
ถ้าตอนนี้ถ้าไปไล่มันก็เหมือน มันก็จะในลักษณะว่าชาวบ้านก็ไม่พอใจ
ใช่
ก็เดี๋ยวก็จะมีการประท้วงมีม็อบมีอะไรเขาทางแขวงเอง เท่าที่ดูก็ได้เอา กำแพงคอนกรีตนะไปกั้นเป็นแนวไว้ตรงหน้ามหาลัยซึ่งตรงนี้มัน
เอา
มีอุบัติเหตุเยอะ
ใช่ครับ
แล้วพอมีร้านค้าก็นักศึกษาที่อยู่ตาม หอพักใกล้ๆใช่ไหมมันก็
ย้อนสอน
เขาก็ไม่ยูเทิร์นกลับอ่ะเขาก็ย้อนสอน
ครับผมมีการย้อนสอน ไม่ใช่ว่าเราจัดการไม่ได้แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ทางพ่อค้าแม่ค้าเองใช่ไหมครับผม
คือจริงๆชาวบ้านก็ต้องมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วม
ด้วยเนาะมาคือเราเอง จะไปไล่ผลักดันเองมันก็ไม่ไหว
ส่วนทางด้านแม่ค้าที่ตั้งร้านขายของริมทางหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาเปิดเผยความรู้สึกว่า
เรารู้เป็นอุบัติเหตุแต่ว่ามันขายได้ไง
ครับ
มันที่อื่นมันไม่ขายไม่ดีเท่าเราก็ยอมเสี่ยงไป เพื่อความอยู่รอด
ครับผม
เรารู้มันอันตรายเราเสี่ยงว่าเด็กก็ชอบสอน
ครับย้อนสอน
ขับรถเลนย้อนสอนและอันตรายเกิดบ่อย
ครับ
เราก็รู้ทั้งที่รู้แต่ว่าความที่ว่าเราไปไหนไม่ได้ วันนึงเขาก็คงต้องให้เราออกเราพร้อมที่จะไปเหมือนกัน
การแก้ไขปัญหาการจัดระเบียบสังคมของร้านค้าที่ลุกล้ำข้ามเส้นทางของแขวงการทางนั้น ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นแขวงการทางหลวงจังหวัดพะเยา และเทศบาลตำบลแม่กาจังหวัดพะเยา พ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งตัวนิสิตเองต้องมีส่วนร่วมในการจัดระเบียบซึ่งกันและกัน เพื่อให้ระเบียบทางสังคมและการจราจรปลอดภัย ธนชิต บำรุงเชื้อ Supachai Tankon สำนักข่าว Active News